กราบสวัสดีอีกครั้งครับผมไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมในตอนนี้ผมถึงได้นำภาพของท่านยะวาหะลาลเนรูรัฐบุรุษและนายกรัฐมนตรีคนแรกของอินเดียมาขึ้นปก ก็เพราะว่าคำกล่าวของท่านต่อพุทธศาสนาในอินเดียเนี่ยน่าฟังมากเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่ช่วงแรกเนี่ยผมจะมาไขรหัสว่าเหตุใดพุทธศาสนาจึงถึงกับสูญสิ้นจากอินเดียทั้งที่พุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาสากลแท้ๆแต่ก็มิอาจตั้งมั่นอยู่ได้ตรงกันข้ามกับศาสนาฮินดูและศาสนาเชนซึ่งสามารถยืนหยัดอยู่ได้ในอินเดียเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นจากการศึกษาค้นคว้าเนี่ยผมขออนุญาตสรุปเป็น5เหตุผลใหญ่ๆด้วยกันดังนี้ ประการแรกนะครับพวกพราหมณ์ฮินดูเนี่ยพยายามกลืนพุทธนะครับพยายามกลืนพุทธศาสนาโดยนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยไปดัดแปลงเข้ากับลัทธิหรือความเชื่อของตนเองนอกจากนั้นเนี่ยยังนำรูปแบบพิธีบางประการนะครับทางพุทธศาสนาเนี่ยไปใช้เช่นการโกนศีรษะให้โล้นตลอดจนการแต่งกายของนักบวชฝ่ายพราหมณ์ฮินดูเนี่ยบางนิกายเนี่ยนะเลียนแบบภิกษุในพุทธศาสนาจนแทบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการตั้งสำนักขึ้นมาเป็นจำนวนมากทำนองเดียวกับการตั้งวัดในพุทธศาสนานั่นเองและการที่อินเดียทานมังสวิรัตินั้นก็เป็นการเลียนแบบพระเจ้าอโศกมหาราชพุทธมามกะผู้ยิ่งใหญ่ของชาวพุทธนั่นเองเห็นได้จากในสมัยพุทธกาลเนี่ยพวกพราหมณ์นี่นะครับยังมีการฆ่าสัตว์บูชายัญเลยแล้วก็ทานเนื้อเหล่านั้นอย่างเอิกเกริกนะหากดูผิวเผินแล้วอาจจะคิดว่าไม่เห็นจะมีอะไรนะแต่ว่าในเมื่อมองในมุมมองของการแย่งชิงพื้นที่ศรัทธาแล้วเนี่ยผู้คนทั้งหลายก็ย่อมค่อยๆกลับไปยอมรับศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขานะครับเนื่องจากว่าเห็นว่ามัน คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นพุทธนะโดยวิธีการดูดกลืนเนี่ยดูจะเป็นวิรูปแบบวิธีแบบ ค่อยเป็นค่อยไปและก็ได้ผลดียิ่งนะครับสำหรับอินเดียนะไม่ว่าจะด้านชาตินิยมหรือศาสนาก็แล้วแต่ ประการที่2ครับนอกจากการที่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยจะดูดกลืนพุทธของเราแล้วเนี่ยพุทธศาสนาของเราเองก็พยายามแย่งชิงพื้นที่ศรัทธาคืนกลับมาโดยฝ่ายนิกายมหายานเนี่ยได้ปรากฏว่ามีนิกายหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือนิกายมนตรยานนะครับซึ่งเน้นเวทมนต์อาคมขลังต่างๆนะตลอดจนการเซ่นสรวงบูชาขึ้นนะเพื่อต่อสู้กับฝ่ายศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่สุดท้ายครับ พุทธก็เสียศูนย์นะพุทธก็เสียศูนย์ไปและก็ห่างจากหลักคำสอนของพระบรมมหาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจนไม่เหลือเขานะนักประวัติศาสตร์หลายท่านทั้งอินเดียและไทยเนี่ยจึงค่อนข้างจะมีความเห็นไปในทิศทางแนวเดียวกันว่ามันคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พุทธศาสนาในอินเดียต้องดับสูญนั่นเองนะ ท่านยะวาหะลาเนรูเนี่ยกล่าวเป็นในว่าพุทธในยุคหลังๆมาเนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้าได้แปรสภาพและถูกทับถมอย่างมากมายด้วยเรื่องฝอยที่ไร้สาระนะทั้งยังถูกปกคลุมด้วยพิธีกรรมและการก่อสร้างต่างๆนะและไม่เว้นแม้แต่ในเรื่องไสยศาสตร์ เท็จจริงหรือไม่ท่านผู้ชมก็โปรดวินิจฉัยกันเอาเองนะครับผม เอาละเรามาสู่เหตุผลประการที่3นะครับที่พุทธศาสนาต้องสูญสิ้นจากอินเดียเนี่ย ก็คือพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาสากลไม่ได้เน้นชาตินิยมเหมือนกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูหรือแม้กระทั่งศาสนาเชน ประเด็นนี้ผมไม่ได้พูดเองแต่ขออ้างเอาทัศนะของท่านยะวาหะลาเนรูซึ่งท่านได้กล่าวไว้ในหนังสือพบถิ่นอินเดียความตอนหนึ่งเนี่ยผมสรุปมาให้ฟังเลยว่า ศาสนาเชนเนี่ยมีความอดกลั้นต่อระบบถือชั้นวรรณะและปรับปรุงตนเองเนี่ยให้เข้ากันได้กับระบบนั้นและด้วยเหตุนี้ศาสนาเชนจึงมีชีวิตอยู่รอดและดำรงตนมาได้จนถึงยุคปัจจุบันในอินเดีย เสมือนหนึ่งเป็นสาขาหนึ่งของศาสนาฮินดูส่วนพุทธศาสนานั้นโดยเหตุที่ไม่ยอมปรับตนเองให้เข้ากันได้กับระบบถือชั้นวรรณะและโดยเหตุที่เป็นศาสนาที่มีแนวความคิดและทัศนะอันเป็นอิสระเสรีมากในที่สุดก็จึงสลายตัวไปจากอินเดีย แต่อย่างไรก็ตามโดยเนื้อแท้แล้วท่านเนรูเนี่ยบอกว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาสากลเป็นศาสนาของโลกยิ่งพัฒนาและแพร่หลายมากขึ้นเท่าใดพุทธศาสนาก็ยิ่งมีลักษณะเป็นศาสนาสากลมากยิ่งขึ้นเท่านั้นด้วยประการฉะนี้จึงเป็นธรรมดาที่ลัทธิเก่าแก่ของพวกพราหมณ์เนี่ยจำต้องกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการฟื้นฟูชาตินิยมไปครั้งแล้วครั้งเล่า ประการที่4ครับพุทธศาสนามีการแตกแยกออกเป็นนิกายต่างๆประมาณ18นิกายแต่เนี่ยอาจไม่จัดว่าเป็นปัญหาสำหรับการเรียนศาสนาเปรียบเทียบหรือประวัติศาสตร์ศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดๆในโลกเพราะทุกๆศาสนาย่อมมีการแตกนิกายศาสนาใดไม่มีการแตกนิกายหมายความว่านั่นคือศาสนาที่ตายแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนักวิชาการศาสนาบางท่านเนี่ยเช่นท่านอาจารย์เสถียรโพธินันทะเนี่ยท่านเห็นว่าการเกิดขึ้นของนิกายใหญ่ก็คือนิกายมหายานนั้นน่ะเนื่องจากฝ่ายเถรวาทเนี่ยถือคุณภาพของพุทธศาสนิกชนส่วนฝ่ายมหายานเนี่ยถือปริมาณพุทธศาสนิกชนเป็นสำคัญดังนั้นฝ่ายมหายานจึงบัญญัติจารีตแบบแผนต่างๆที่ชนิดที่แบบฝ่ายเถรวาทไม่มีเนี่ยได้บัญญัติขึ้นมาเพื่อให้เป็นกุศโลบายชักจูงให้ประชาชนให้มาเลื่อมใสอุดมคติของฝ่ายมหายานสอนให้ทุกคนบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์เพื่อที่จะช่วยปลดเปลื้องทุกข์ของสัตว์โลกได้อย่างกว้างขวางสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยระหว่างเถรวาทกับมหายานเนี่ยเป็นเพียงนโยบายการเผยแพร่กับทั้งวิธีการเผยแพร่เท่านั้นเองนะครับนี่คือในทัศนะของท่านอาจารย์เสถียรโพธินันทะนะครับ ต่อไปครับประการที่ 5 พุทธศาสนาในอินเดียเนี่ยเกิดยุคมิคสัญญีขึ้นหลายครั้งแต่ละครั้งก็ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องยาวนานนะตั้งแต่ยุคปฐมมิคสัญญีพระเจ้าปุษยมิตรกวาดล้างพุทธศาสนาในพุทธศตวรรษที่ 3และครั้งที่ 2เกิดขึ้นภายหลังราชวงศ์คุปตะพ่ายแพ้ต่อพวกหูนะซึ่งนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูในปลายพุทธศตวรรษที่ 10ต่อเนื่องครับต่อเนื่องไปจนถึงพุทธศตวรรษที่ 11ในยุคสมัยของพระเจ้าศศางกากษัตริย์ฮินดูผู้ปราบปรามพุทธและครั้งที่ 3ในสมัยที่มุสลิมอาหรับรุกรานอินเดียพุทธศาสนาด้านตะวันตกจรดถึงทะเลทรายเนี่ยนะครับก็ถูกกำจัดกวาดล้างโดยสิ้นเชิงตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 13นะครับตั้งแต่โน่นมหาวิทยาลัยวลภีนะของฝ่ายนิกายเถรวาทถูกเผาจนวอดวายในสมัยนั้นจนกระทั่งถึงพุทธศตวรรษที่ 17ที่มหาวิทยาลัยนาลันทาของฝ่ายนิกายมหายานถูกเผาโดยพวกมุสลิมเติร์กตามกันไปอีกนะครับ จากนั้นอินเดียก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของสุลต่านเดลฮีและราชวงศ์โมกุลซึ่งนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยยาวนานเกือบ7ศตวรรษนะครับผมเกือบ700ปีอ่ะแล้วก็ไม่เคยมีสักครั้งเลยนะครับที่จะเกิดช่องว่างให้พุทธศาสนาซึ่งเคยยิ่งใหญ่ในอินเดียได้ฟื้นตัวกลับคืนมาแม้เพียงสักครั้งเดียวก็ไม่มีนะครับจากที่ผมศึกษาเนี่ยไม่ปรากฏเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ศาสตราจารย์พิเศษสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นามปากกาว่าปอ.ประยุตโตที่พวกเรารู้จักท่านดีเนี่ยนะครับผมท่านได้ให้ทัศนะไว้ในหนังสือเล่าเรื่องให้โยมฟังสรุปใจความสำคัญได้ว่า เรื่องพระพุทธศาสนาสูญสิ้นไปจากประเทศอินเดียเนี่ยเหตุอันแรกเลยชาวพุทธใจกว้างแต่ศาสนาอื่นเขาไม่ใจกว้างด้วยเมื่อชาวพุทธเป็นใหญ่เช่นพระเจ้าอโศกมหาราชก็ทรงอุปถัมภ์ทุกศาสนาเหมือนกันหมดแต่ผู้ที่รับการอุปถัมภ์เนี่ยเขาไม่ได้ใจกว้างด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกอำมาตย์พราหมณ์ของราชวงศ์อโศกเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่กำจัดราชวงศ์อโศกเองนะครับผม ความใจกว้างของชาวพุทธนั้นบางทีก็กว้างจนเลยเถิดไปจนกลายเป็นใจกว้างจนลืมหลักกว้างไปกว้างมาก็เลยกลายเป็นกลมกลืนกับเขานะครับคือไปกลืนกับศาสนาฮินดูชาวพุทธลืมหลักกรรมไม่เอาการกระทำของตัวเองเป็นหลักไปหวังพึ่งเทพเจ้าไปหวังพึ่งฤทธิ์พึ่งปาฏิหาริย์อีกอย่างหนึ่งที่ควรระวังก็คือพอมีภัยหรือเรื่องกระทบกระเทือนส่วนรวมเนี่ยชาวพุทธไม่น้อยก็มีลักษณะที่วางเฉยทางเสื่อมอีกอย่างหนึ่งก็คือการฝากศาสนาไว้กับพระ แทนที่จะถือตามคติของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าพระศาสนานั้นอยู่ด้วยบริษัททั้งสี่ต้องช่วยกันอีกข้อหนึ่งที่โน้มไปในทางที่ทำให้เกิดการกลมกลืนกันได้ง่ายก็คือตอนที่พระพุทธศาสนารุ่งเรืองอยู่แล้วและราชวงศ์ฮินดูขึ้นครองราชย์มีอำนาจเข้มแข็งเป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาชาวพุทธก็ใจอ่อนเพราะความใจกว้างอยู่แล้วก็เอาใจผู้ปกครองมักจะผ่อนปรนประนีประนอมจนเสียหลักของตัวเองอีกข้อหนึ่งก็คือพระ พอได้รับการอุปถัมภ์มากๆก็มีความสุขสบายบางส่วนก็มีความประพฤติย่อหย่อนและอาจจะเหินห่างจากประชาชนนะครับต่อจากนั้นก็มาถึงคติการสร้างสิ่งใหญ่โตนะสร้างจนลืมสร้างคนนะครับและนี่ก็คืออาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พุทธศาสนาเสื่อมโทรมลงไปนะครับนี่ก็คือในทัศนะของ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นามปากกาปอ.ประยุตโตนะครับผม ส่วนผมเองเนี่ยก็เชื่อว่าความอ่อนแอจากปัญหาภายในและภายนอกล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้รากของต้นไม้ใหญ่ที่เคยแผ่ปกคลุมให้ความร่มเย็นแก่อินเดียมานานนับพันปีเนี่ยต้องผุพังลง ครั้นทัพอิสลามบุกมา แล้วก็ซ้ำเติมเข้าให้ต้นไม้ใหญ่ก็เป็นอันล้มลงอินเดียก็เข้าสู่ยุคของสุลต่านมุสลิมนะมาหลายชั่วอายุคนและยิ่งไม่มีช่องว่างให้พุทธศาสนาฟื้นคืนกลับมาได้เลยผมเองคิดแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อประทีปอันเคยสว่างไสวในจิตใจของผู้คนบนชมพูทวีปเนี่ยต้องดับวูบลงในที่สุดนะครับ สุดท้ายเพื่อให้เราได้ตระหนักถึงความสำคัญของพุทธศาสนาที่มีอิทธิพลต่ออินเดียแม้ถึงปัจจุบันผมจึงขอนำคำกล่าวของท่านยวาหลาเนรูซึ่งท่านได้กล่าวไว้ในหนังสือมองประวัติศาสตร์โลกนะและก็ในหนังสือพบถิ่นอินเดียอย่างน่าประทับใจโดยผมสรุปให้ฟังดังนี้ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงปฏิสนธิขึ้นนะศาสนาพระเวทได้เปลี่ยนแปลงและร่วงหล่นลงมาจากฐานันดรอันสูงส่งของตนเสียแล้วพระพุทธเจ้าได้ปรากฏพระองค์ออกมาในฐานะนักปฏิรูปผู้ยิ่งใหญ่อันเป็นที่รักของปวงชนในอินเดียพุทธศาสนาแทบจะไม่มีอยู่นะพุทธศาสนาได้ถูกกลืนกลับไปสู่ศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาฮินดูแต่พุทธศาสนาได้มีอิทธิพลเหนือศาสนาพราหมณ์อย่างใหญ่หลวง และแม้ว่าในเวลาต่อมาพุทธศาสนาจะไม่ได้เป็นศาสนาหนึ่งต่างหากอย่างแท้จริงในดินแดนแห่งนี้แล้วก็ตามนะ เนื้อหาสาระสำคัญอย่างไม่น้อยของพุทธศาสนาก็ยังคงดำรงอยู่ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของศาสนาฮินดูนะอันนี้ท่านคงจะหมายความว่า คำสอนหรือว่าหลักการบางส่วนของพุทธก็ไปปะปนอยู่ในศาสนาฮินดูนะครับผม และของวิถีชีวิตความนึกคิดแห่งชาติมาดว่าในบั้นปลายประชาชนจะได้ปฏิเสธพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาแล้วก็ตามแต่รอยประทับของพระพุทธศาสนาอันไม่สามารถจะลบเลือนไปได้ก็ยังคงอยู่ทั้งยังได้มีอิทธิพลเป็นอย่างมากต่อพัฒนาการของชนชาติอินเดียและได้ทิ้งรอยประทับไว้กับเราอย่างที่จะสูญสลายไปไม่ได้เลยนะครับผมอันนี้คือในทัศนะของท่านเนรูซึ่งผมประทับใจมากนะถึงกับเอาภาพท่านขึ้นปกเลยนะครับผม ก็เป็นอันว่าจบชุดพุทธศาสนาสูญสิ้นจากอินเดียทั้ง7ตอนอย่างสมบูรณ์แบบนะครับอย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับประวัติศาสตร์บางช่วงบางตอนอาจดูเหมือนว่าพุทธศาสนาจะถูกย่ำยีหนักเลยแต่ทั้งหมดนี้ก็คงเป็นประจักษ์พยานตามคำสอนของพระพุทธศาสนาที่ว่าทุกสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงมีเกิดขึ้นมีตั้งอยู่มีดับไป สำหรับตอนหน้าเนี่ยผมจะพาทุกๆท่านผ่อนคลายเปลี่ยนบรรยากาศไปเดินเล่นเที่ยวชมมหาวิทยาลัยนาลันทากันนะครับแล้วก็อาจจะพาไปชมบรรยากาศ ในฤดูฝนของเมืองราชคฤห์ก่อนนะครับแล้วค่อยไปเดินเที่ยวในนาลันทากันนะเพราะเข้าใจว่า7ตอนที่ผ่านมาเนี่ยผมทำให้ทุกท่านนี้ คงจะเครียดน่าดูนะฮะหลายท่านคงอาจจะเริ่มชักจะเบื่อแล้วนะส่วนคลิปถัดไปผมก็จะลองนำเสนอเรื่องเล่าจากภาพถ่ายในอินเดียนะครับถัดจากนาลันทานะแล้วก็โดยผมเคยคิดอยากจะพูดถึงบรรยายบรรยากาศในภาพถ่ายภาพนิ่งที่ผมถ่ายไว้แต่มันไม่มีโอกาสได้เล่าเลยนะครับผมในแต่ละตอนก็จะไม่มีโอกาสเท่าไหร่นักก็เลยจะคิดว่าเดี๋ยวจะบรรยายบรรยากาศผ่านภาพถ่ายที่ผมถ่ายมานะ น่าจะเป็นประโยชน์บ้างและไม่มากก็น้อยสำหรับท่านที่สนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสุดท้ายนี้ถ้าท่านชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดปุ่มสั่นกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับผม